อันนี้เป็นดอกบร็อคโคลี่นะคะ นี่ดอกบร็อคโคลี่ เก็บดอกบร็อคโคลี่ไปกินนะคะ บร็อคโคลี่จ้า ดอกอวบๆอย่างนี้ก็ดี ดอกอวบๆนะคะ อืม นี่ แบบนี้อวบๆเลยเห็นไหม อวบๆแบบนี้อร่อยเนาะ ไปผัดใส่ หมูค่ะ นี่ค่ะ โห อันนี้อวบมากเลย อวบมากเลยอะ ดอกแบบนี้นะ อวบๆจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะ อวบนะคะ แล้วก็เก็บดอกผักกาดด้วย อวบๆเลย ตรงนี้กำลังน่ากินนะคะ กำลังอร่อยประมาณนี้แหละ นี่เป็นดอกผักกาดขาวนะคะ ดอกผักกาดขาวจ้า แบบนี้ก็แบบว่าเออ กินได้นะคะ ตรงนี้แต่ปล่อยมันไป สวยๆค่ะ เก็บไปนะคะ มันก็งอกมาอีกข้างๆนี่ก็กินได้ กินได้ตลอดฤดูกาลนะคะ จนกว่า เราจะปลูกอย่างอื่นนะ จนกว่าจะหมด จะหมดฤดูค่ะ อืม นี่ค่ะ ดอกสวยๆนะคะ แล้วก็ผักอันนี้ด้วยค่ะ นี่ผักนี้ด้วยนะคะ ยอดแบบงามๆเลยอ่ะ Let's go ได้ประมาณนี้แล้วก็เข้าบ้านแล้วจ้ะชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวัน GardeningVlogs อากาศจะเย็นๆหน่อย มาเก็บผักกาดไป กินเนาะ นี่ค่ะ เป็นผัดบรอกโคลีนะคะ เตรียมกับข้าวแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นผักที่เอาไว้แช่ไว้ทำทำอะไรกินก็ทำนะคะ แช่ไว้แบบนี้ไม่ไม่แช่ในตู้เย็นนะคะ แช่แบบในน้ำแบบนี้แหละ เพราะว่าสองสามวันก็ หมด อันนี้ก็ผัดบรอกโคลีจ้ะ